ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกร มาพบกันอีกแล้วนะคะกับประเด็นนะคะที่ดิฉันตั้งไว้นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ก็แล้วกันนะคะ EP นี้เราจะมาพูดถึงชะตากรรมของหมอลำที่ต้องยอมรับนะคะ ความลำบากของหมอลำก็ผ่านไปแล้ว EP 1 EP 2 แล้วก็ชะตากรรมที่ต้องยอมรับผ่านไป 1 EP แล้วอันนี้ EP ที่ 2 แล้วนะคะสำหรับชะตากรรมที่ต้องยอมรับค่ะ เราพูดทิ้งท้ายไปในคลิปที่แล้วนี้นะคะ บอกว่าเรื่องค่าตัว เรื่องการบริหารเงิน เรื่องการจัดการเงิน เรื่องค่าตัว เรื่องบริหารเงินทองเกี่ยวกับค่าตัวของเราทำยังไงอยู่วงหมอลำถึงจะดำรงไปได้ถึงจะไม่เผชิญหน้ากับชะตากรรมเรื่องเงิน เพราะเป็นสิ่งสำคัญการที่มาอยู่วงหมอลำนะคะ การที่เป็นหมอลำเราจะต้องบริหารเงินอย่าง เหมือนกับเป็นบริษัทบริษัทหนึ่ง บริษัทชีวิตของตัวเอง บริษัทตัวเองบริหารยังไง ที่จะให้ได้ส่งให้ทางบ้านด้วยใช้เองด้วย แล้วก็มีเก็บด้วยนะคะ ฟังดูค่ะนะคะ ฝากไปถึง เพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์จริงจากเรื่องจริงจากสิ่งที่ผ่านมานะคะทำไมศิลปินไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นักร้องหรือว่าอะไรต่างๆ นานาออกจากวงหรือลงไปอยู่บ้านเพราะอะไรทำไมนะคะ เพราะเงินทองนี่แหละค่ะ ไม่พอใช้ไม่พอใช้ยังไงอ่ะมีอยู่หลายกรณีเลยนะคะสำหรับผู้ที่บริหารเงินไม่เป็นนะคะ จงอางจะพูดให้ฟังนะคะว่าการบริหารเงินนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดกับการอยู่วงหมอลำนะคะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้เงินเราเหลือเยอะที่สุดไม่ใช่ว่าสมมติได้ค่าตัว 350 บาท ค่าตัว 350 บาท อันนี้จงอางจะเห็นลูกๆบางคนเด็กในวงบางคนแดนเซอร์บางคนบริหารเงินไม่เป็น สมมติได้ค่าตัว 350 บาท เอาวันนี้นะคะ ณวันนี้จะแบ่งเป็น 7 งาน 7 งาน 1 2 3 4 5 6 7 งานที่ 7 แสดงฟรี 1 งาน ต้องเขาเรียกว่างานยกให้เป็นผลประโยชน์ของวงเพื่อที่จะนำเงินงานที่ 7 เนี่ยไปบริหารต่อ ไปตัดชุดต่อไปเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะได้เงิน 6 งาน แล้วภายใน 6 งานนี้ไม่ใช่ว่าเราจะได้ 350 บาทเต็มนะคะ 3 งานนี้สมมุติว่ามีงานปิดวิกอยู่ 3 งาน อันนี้งานปิดวิก3งานงานปิดวิกทุกงานจะได้ค่าตัวครึ่งเดียว350เป็นเท่าไหร่ แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งนะคะ350ก็ได้100กว่าบาท ได้100กว่าบาทวันนั้นได้เงิน100กว่าบาทนะคะ อีก4งานเป็นงานเจ้าภาพก็จะได้350เต็ม นะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่าตัวน้อยนิดขนาดนี้ หากคุณไม่บริหารให้ดีหากคุณเบิกอยู่เรื่อยๆสมมุติว่าวันนี้ คุณไม่กินข้าวครัวสักวันเลย เราจะมีโรงครัวกลางให้สำหรับรับประทานอาหารฟรีนะคะแต่น้ำดื่มไม่มี สมมติว่าได้วันละ350บาท350บาท350บาทอันนี้300อันนี้50นะคะ350บาทถ้าคุณ เบิกซะวันนี้50บาท เพื่อที่จะไปซื้อน้ำ คุณจะเหลืออยู่300บาท300บาทแต่ถ้าวันนี้คุณไปเบิกเลย350บาทคุณจะเหลืออยู่0บาท แสดงว่าวันนี้คุณทำงานเพื่อที่จะ หาเช้ากินค่ำแล้ว ไม่เหลือแล้วอย่างน้อยๆนี่ ถ้าจะเบิกจริงๆอ่ะคุณต้องเบิกแค่50บาท50บาทแล้วต้องกินข้าววงให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอ่อมไก่ ลาบหมูลาบไก่ อะไรล่ะ กะเพราไก่หรือว่าจะเป็นอ่อม อะไร ต้มยำไก่หรืออะไรต่างที่ครัวทำให้กินมีอะไรต้องกินอันนั้นเรากินเพื่ออยู่เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน อย่าลิอาจเบิกเงินแล้วไปซื้อกินข้างนอกเพราะข้างนอกนี่กับข้าวแต่ละอย่าง40บาท50บาท ตามงานโดยเฉพาะงานกับข้าวแต่ละอย่าง50บาทขึ้นไปเขาขาย50บาทขึ้นไปไม่มี40บาทนะคะตามงานหมอลำที่มีร้านค้าไป ตั้งเพราะว่าเขาเหมาแพงเขาเหมาจ่ายแพงเขา เช่าแพงเขาก็ต้อง50บาทขึ้นไปก๋วยเตี๋ยว50บาทแล้ว หรือ60บาทนะคะบางร้านส้มตำนี่60บาทแน่นอน 100% หลีกเลี่ยงไม่ได้คือส้มตำข้างนอก60บาทซึ่งครัวของเรามีส้มตำให้ทานฟรีแล้วก็อาหารที่ทำประจำทุกวันอยู่แล้วคุณต้อง ข่มใจกินให้ได้เพราะคุณไม่ใช่พระเอกนางเอกไม่ใช่ตัวเด่นๆที่จะได้ทิปวันละ 1,000 บาทนะคะ คุณไม่ได้ทิป 1,000 บาทนะคะคุณ ได้ ค่าตัวเท่านั้นคุณไม่มีโอกาสได้ทิปเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ สมมติว่า กินไปแล้ว50บาทอย่างน้อยก็ต้องเหลืออยู่300บาท หรือสมมติว่างานนั้นได้ครึ่งเดียวกินไปแล้ว50 บาท คุณต้องเหลืออยู่100 บาทล่ะเอาอย่างน้อยๆล่ะ ถ้าสมมติว่ากินไปมากกว่า50 บาทกิน80 90 บาทอะไรประมาณนี้คุณต้องเหลืออยู่100 บาทให้ได้ เอาอย่างง่ายๆคุณต้องเหลือเงินอยู่100 บาทให้ได้ แล้วเดือนหนึ่งไม่ใช่มีงาน30 วันนะคะเดือนหนึ่งอย่างสมมติเดือนนี้มีงานอยู่20 วัน20 วันขาดรายได้ไปแล้วนะ10 วันแล้วนะ10 วันนั้นไม่เกี่ยวนะ20 วัน แล้วเป็นงานฟรีทำงานฟรีให้วงอีก2 วันเหลืออยู่18 วันที่คุณจะทำงาน18 วันแล้ว18 วันไปหารกับงานปิดวิกไปหารกับ งาน ที่แบบว่า ได้เงินน้อย คุณคิดดูว่าคุณจะเหลือเงินเท่าไหร่เดือนหนึ่งเหลือเงินไม่กี่ตังค์นะคะบางคนเบิกเยอะ เยอะจน ติดลบก็มี0 บาทอยู่ในบัญชีค่าตัวเลย0 บาทแล้วไม่หนำซ้ำยังติดลบไปอีก500คุณต้องทำงานใช้หนี้ไปอีกข้างหน้า เดือนในเดือนหน้าอีก ดูสิมันจะเอาอะไรมาเหลือ แล้วก็ยังมีค่าหักค่ารองเท้าหักค่ากล่องที่คุณไป เซ็นมาหักค่าเครื่องสำอางค่าพัดลมค่าหลอดไฟ อีก ซึ่งก่อนจะออกงานนี่ใครไม่มีเงินซื้อ รองเท้าซื้อกล่องซื้อพัดลมซื้อเครื่องสำอางซื้อ หลอดไฟทางวงจะมีให้จะเอามาขายให้ในราคา ตามท้องตลาดไม่เอากำไร คุณสามารถไปเซ็นมาได้5 อย่างนี้ เซ็นมาก่อนแล้วค่อยทำงานจ่ายทีหลัง ถ้าคุณบริหารตรงนี้ไม่เป็นถ้าคุณฟุ่มเฟือยในการใช้หรือเงินออกปุ๊บ เห็นลูกน้องบางคนเห็นลูกๆบางคนแดนเซอร์บางคนพอจ่ายเงินค่าตัวปุ๊บสมมติได้ค่าตัว 1,500 วันนี้ฉันไปเข้าร้านเสริมสวยฉันไปกินเนื้อย่างหมูกระทะฉันไปกินบุฟเฟ่ฉันไปกินเอฟบาร์ฉันไปกิน อะไรต่างๆนานาแบบฟุ่มเฟือยฉันไปใช้เงินฉันจะซื้อน้ำหอมซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้ออะไรต่างๆ พักก่อนค่ะ พักก่อน พักก่อน